รังแค หลายคนคิดว่าแก้ได้ด้วยการสระผม ยิ่งเป็นก็ยิ่งสระ แต่ยิ่งสระก็กลับยิ่งเป็น นั่นก็เพราะว่าคุณสระอย่างผิดวิธี Dr.Orn Cosmez ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่จะดูแลคุณในทุกขั้นตอน Exfolish and Nourish Hair Oil สยบปัญหารังแคหนังศีรษะลอก พร้อมคืนความสมดุลความชุ่มชื่นให้กับหนังศีรษะ ใช้หมักก่อนสระผม สระผมด้วย Hair Strength Shampoo จาก Cosme ที่จะทำความสะอาดศีรษะอย่างล้ำลึก ลดความมันของหนังศีรษะ และฆ่าเชื้อราที่คุณอาจมองไม่เห็น ดูแลหนังศีรษะอย่างต่อเนื่องทั้งวันด้วย Sensitive Lotion ลดอักเสบและคืนความชุ่มชื่นให้กับหนังศีรษะหลังจากสระผมเสร็จ ลดปัญหารังแคอย่างถูกวิธี ยิ่งสระยิ่งหาย ยิ่งนวดยิ่งชุ่มชื่นด้วย Cosme Dr.Orn Cosmez ให้แพทย์เฉพาะทางดูแลผมคุณ